ก็วันนี้ก็ได้ให้โอกาสทางหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจนะการเงินการคลังก็มาชี้แจงนะ ก็ไม่ได้ไปผมไม่อยากไปอะไรกับใครนะเพราะเป็นเรื่องของการหาเสียงของแต่ละพรรควันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องของความการรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังของประเทศนะ การใช้จ่ายของเราในช่วงที่ผ่านมาเราใช้จ่ายเงินอย่างไรในการที่จะใช้จ่ายเงินให้พุ่งพุ่งเป้า ไปยังผู้ที่เดือดร้อนจริงๆและทำให้เกิด การยกระดับ รายได้ในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆเพิ่มเติมด้วยไม่ใช่ให้เงินไปอย่างเดียวนะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของที่เป็นบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาลร่วมที่ทำกันมาแล้วเนี่ย ก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนไปได้มากพอสมควรนะแต่เพราะนั้นเราก็ดูเม็ดเงินดูด้วยว่าจะทำอะไรได้อีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆในปีห้าหกเจ็ดเนี่ยมันมันตั้งไปแล้วอ่ะมันต้องตั้งไปแล้วเพราะฉะนั้นจะไปแก้ไขอะไรก็ไปแก้กันในสภารัฐบาลหน้า เพราะนี้เป็นกฎหมายนะเป็นระเบียบที่เราจะต้องทำงบประมาณไว้ก่อนล่วงหน้าในปีหกเจ็ด
นายกเผยธปท.คลังห่วงเสถียรภาพการเงินการคลัง หลังเพื่อไทยออกนโยบายหวือหวาเงินดิจิทัล เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายหาเสียงเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทยคิดว่าทำได้หรือไม่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลมา แปด ปีว่าวันนี้ได้ให้โอกาสหน่วยงานด้านเศรษฐกิจการคลังการเงินมาชี้แจงแต่ตนไม่ได้อยากไปอะไรใครเพราะเป็นเรื่องของการหาเสียงของแต่ละพรรควันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องการรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังของประเทศและการใช้จ่ายของประเทศที่ผ่านมาเราใช้จ่ายอย่างไรเพื่อจะพุ่งเป้าไปยังผู้ที่เดือดร้อนทำให้เกิดรายได้เรื่องการประกอบอาชีพต่างๆเพิ่มเติมด้วยไม่ใช่ใช้เงินอย่างเดียวโดยจะเห็นได้ว่าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ร่วมกันทำมาแล้วซึ่งก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนไปได้มากพอสมควรต้องดูเม็ดเงินว่าจะสามารถทำอะไรได้อีกฉะนั้นงบประมาณต่างๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งไปแล้วถ้าจะไปแก้ไขอะไรต้องไปแก้กันในสภาหน้าเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกฎหมายที่เป็นระเบียบที่ต้องทำงบประมาณไว้ล่วงหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะต้องนำสิ่งต่างๆที่จะต้องทำต่อในเรื่องการลงทุนต่างๆที่มีกฎหมายชัดเจนการลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์การใช้งานกี่เปอร์เซ็นต์และมีงบประมาณเหลือเท่าไหร่ที่จะทำโครงการใหม่ๆรวมถึงงบประมาณการใช้หนี้การเติมเงินคงคลัง ที่เราสำรองจ่ายไปในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ฉะนั้นต้องมองในบริบทใหญ่วันนี้ถ้าเรามองในภาพรวมจะเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นซึ่งคำว่าดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะร่ำรวยกันทั้งหมดเพียงทำให้สถานะการเงินการคลังของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เห็นได้ก็คือการท่องเที่ยวที่มีคนเข้ามาหลายสิบล้านคนการจองเครื่องบินเข้ามาหลายหมื่นไฟล์ในช่วงโลซีซั่นถือเป็นการจัดหารายได้เพิ่มเติมซึ่งเราจะต้องเตรียมความพร้อมประเทศของเราเพื่อรองรับการท่องเที่ยวตลอดจนการลงทุนใหม่โดย บี โอ ไอ สถิติช่วงต้นปีที่ผ่านมาสูงขึ้นถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หลายแสนล้านบาทและยังมีการลงทุนจากภายนอกประเทศเข้ามาอีกรวมถึงเรื่องอุตสาหกรรมใหม่ๆรถไฟฟ้าแบตเตอรี่สถานีเติมไฟต่างๆมีครบทุกอัน นายกกล่าวว่าสิ่งสำคัญคือต้องพัฒนาเทคโนโลยีให้ได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงให้มากยิ่งขึ้นถึงวันนี้เดินหน้าไปเยอะแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นรายได้ที่จะเข้ามาตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างที่หลายคนอยากได้มากขึ้นถ้าเราหาเงินไม่ได้ก็จะลำบากซึ่งต้องใช้เวลาทำต่อเนื่องหลายปีและอีกหลายอย่างเราทำใหม่เพื่อรองรับสถานการณ์ที่เราต้องใช้งบประมาณสูงขึ้นในโอกาสต่อไป ฉะนั้นจะทำอะไรใหม่ๆก็ต้องคำนึงถึงว่าเรามีทรัพยากรอยู่เท่าไหร่เราจะดูแลใครบ้างและจะดูแลได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นการทำอะไรต่างๆก็ตามถ้ามันมากเกินไปสิ่งที่ทำอยู่แล้วเดิมก็สูญเสียไปทั้งหมดนั่นแหละอะไรที่เคยได้มันก็จะไม่ได้เพราะไปทำเรื่องใหม่ทั้งหมดซึ่งมันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่ากับการสูญเสียไปไม่รู้เหมือนกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องช่วยกันคิดแล้วล่ะ เมื่อถามว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังมีข้อเสนอแนะมีข้อห่วงใยอะไรหรือไม่ในเรื่องดังกล่าว นายกบอกว่าขอให้ระมัดระวังเรื่องความมีเสถียรภาพสถานะการเงินการคลังของประเทศซึ่งตอนนี้เราอยู่ในระดับต้นๆที่รักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ได้องค์กรทางการเงินระหว่างประเทศชื่นชมเราสามารถบริหารจัดการได้ดีการเงินเรามีเสถียรภาพค่าเงินบาทยังโอเคมีค่าอยู่หลายๆอย่างมันดีขึ้นเพียงแต่ว่ายังไม่เป็นที่พอใจสำหรับประชาชนโดยรวมก็ต้องเห็นใจรัฐบาลด้วยถ้ามีเราก็ดูแลให้ได้หมดอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งซึ่งต้องระมัดระวังให้สุดในการใช้จ่าย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหากสื่อเชิญไปร่วมเวทีดีเบตทางการเมืองจะมีโอกาสไปร่วมหรือไม่เพื่อพูดถึงนโยบายทำแล้วทำอยู่ทำต่อของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยระบุว่าก็อธิบายไปหลายช่องแล้วเมื่อถามย้ำว่านายกตอบรับหรือไม่นายกกล่าวทันทีว่าขอคำถามอื่นซิ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์